เจสีหกหกสิบหกหกสิบเจ็ด
อืม หกสิบเจ็ดแล้ว รุ่นเดียวก็
ยังแข็งแรงอยู่เลย
รุ่นเดียวก็ไอ้หวาดนึกมั้ยไอ้หวาดยังอยู่ไหม
อ๋อเดี๋ยวปิดก่อนอ่าส่วนนั้นก็ทำ อ่าเขาเรียกอะไรชานหมากชานภู
ชันมาแชมพูหรือว่า
ไอ้นี่ก็ทำอะไรอะ
ตำดอกไม้
เจสีนี่ก็ทำดอกไม้
เออแล้วก็จะมีหน่วยร้อยมาลัย
หน่วยร้อยมาลัยก็มีอีก
มี
มีลูกจ้างเหรอ
หน่วยน้องสาวนี่แหละ
ทำกันเองในครอบครัว
อืมทำกันในครอบครัว
ไม่ได้จ้างใคร
ไม่ได้จ้างใคร
อ๋อ
ทำ
ก็ก็ไอ้ชานหมากชานภูแล้วก็จะจะไปส่งเขาเยอะๆนี่ทำไง
ก็เหลิมเขาทำ
อ๋อ
ทำวันนี้
ทำสะสมไว้เป็นร้อยๆได้นั่นมันเหี่ยวไม่เป็นไร เจสีก็นั่งทำงี้ทุกวันเหรอเนี่ย
อืมทุกวัน
แล้วยกเว้นตอนไปนั่งขาย
อืม
ขายขายตลาดร่วมใจพี่โลก
จ้า
แล้วก็กลับมากี่โมงอะ
ถึงนี่ก็ประมาณห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเช้า
อ๋อแล้วก็แล้วก็ตอนเช้าไปกี่โมงอะ
ไปตอนตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
อืม
มีคนมีคนไปส่ง
มีรถสองแถว
อ๋อหมายถึงจากบ้านเนี่ย
จากบ้าน
จาก
จากบ้านก็รถมารับถึงบ้านเลยไง
ห้า
จริง
รถสองแถวตาช่วยตาอะไรเนี่ยนะ
ตะวิไหม
ตาวิมอ๋อขาประจำก็คือตาวิม
อืม ยา
อ๋อไม่มีจริงก็บอกช่วยช่วยกันมา
อืม
นายช่วยสองแถวบารกรรม
อืม
เจสีบารกรรม
อืม
ก็อาชีพตั้งแต่
จาก
ทำอย่างนี้มานานแล้วตั้งแต่เลิกเย็บ้ผ้าเหรอ
โอ เลิกเย็บผ้าก็ทำมา
อ๋อทำมาเงี้ยนะ
น่ะ
เจสีเล็กชม
อืมนี่แหละนามสกุลนี่
นามสกุลดั้งเดิม
อาชีพดังเดิม
เล็กชมนี่ดั้งเดิมคนดังในบารกรรมคนพื้นคนพื้น
อืมคนดังในบางระกำ คนพื้นที่
คนพื้นที่คนพื้นบางระกำ
อืม
เนี่ยอย่างนี้ถ้ามีคนจะสั่งเรา
เราทำกรรมอยู่ประจำอ่ะ
อ๋อเราทำประจำถ้าใครอยากจะสั่งทำพานทำอะไรก็มาติดต่อที่นี่ได้
จ้า
เด็กนักเรียน หรือว่าชาวบ้านชาวช่องที่จะขึ้นบ้านใหม่ไหว้ครูไหว้ศาลก็ติดต่อได้ที่นี่
ได้ จ้า
มีเบอร์โทรไหมล่ะเบอร์โทรศูนย์เก้าหก
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
หกสองสามเก้า
หกสองสามเก้าป้าศรี ของวัดไร่
อืมหมู่สิบเก้า
หมู่สิบเก้าบารกรรม
ของมาลัยสั่งได้
ก็ติดต่อได้พวงมาลัยสั่งได้ทำได้ทุกอย่างพานพุ่มพานอะไรได้หมด
จ้า
พานในดอก ไม่รู้โรยอะไรนะนะ
อ่า
โอ้ทำได้ เก่าแก่แล้วประสบการณ์ห้าสิบปีทำตรงนี้มา รวมทั้งเย็บจักรด้วย สนใจก็ อยากจะใช้บริการติดต่อได้ตามเบอร์โทรอย่าลืมกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับ